จริงๆแล้วผู้ชายก็ทำได้นะคะ ไม่ว่าจะหญิงหรือชายสามารถทำงานบ้านได้ค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ใครหน้าที่คนใดคนหนึ่งเลยนะ มันเป็นงานที่ต้องช่วยกันดูแลค่ะทำด้วยกันได้ เพราะว่าอย่าลืมนะ มันเปลี่ยนยุคไปแล้ว เมื่อก่อนผู้หญิงต้องทำงานบ้านงกงงกเพราะว่าอะไร มันก็แลกเปลี่ยนกันไง เพราะว่าผู้ชายออกไปหาเงินใช่ไหมผู้หญิงไม่ได้ออกไปหาเงิน แต่ตอนนี้ถ้าเราต้องออกไปหาเงินด้วย แล้วกลับมาทำงานบ้านด้วยโดยที่ผู้ชายไม่ช่วย no ค่ะ มันไม่ใช่ยุคนั้นอีกต่อไปแล้ว หากใครนะคะยังเข้าใจผิดอยู่ว่าผู้หญิงอ่ะมีหน้าที่ทำงานบ้าน หรือผู้ชายคนไหนก็คิดว่าผู้หญิงทำไปเถอะฉันไม่จำเป็นต้องช่วย ไม่นะ คิดใหม่ได้แล้วนะคะ เราเป็นผู้หญิงเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้เขาทำงานบ้าน แล้วก็ดูแลความสะอาดภายในบ้านได้ด้วยค่ะ เพราะเราก็ออกไปหาเงิน เขาก็ออกไปหาเงิน เพราะฉะนั้นแฟร์งานบ้านก็ต้องแบ่งกันทำได้ค่ะจริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงแล้วก็ความสะดวกใจของคู่ชีวิตมากกว่านะ ว่าเราอะเลือกที่จะใช้ชีวิตกันแบบไหนนะคะ เป็นแบบแฟร์ๆกันสลับกันทำความสะอาดบ้านหรือว่าเป็นการแบ่งหน้าที่ไปเลยของใครของมันนะ แต่งานบ้านนะคะไม่ใช่หน้าที่เฉพาะผู้หญิงอีกต่อไปแล้วค่ะ ผู้ชายสามารถช่วยทำได้และเผลอๆนะคะ ผู้ชายก็สามารถทำได้ดีกว่าผู้หญิงด้วยค่ะ แต่สำหรับผู้หญิงบางคนนะ เท่าที่คุยกันบางคนก็ทนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยความละเอียดอ่อนเขาก็จะน้อยกว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็เลยทำให้ทนดูไม่ไหวนะคะทำแล้วก็ต้องไปทำซ้ำอีกก็เลยกลายเป็นว่าฉันทำเองดีกว่าโอเค อันนี้ถ้าเกิดเป็นความสุขของคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนรู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วท้อแท้ใจจังเลยทำไมฉันต้องทำงานบ้านอยู่คนเดียวฉันเหนื่อย ให้คุณคุยกับสามีคุณเลยค่ะ ให้คุยกับคู่รักของคุณนะคะว่าสามารถแบ่งเบากันได้ยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าสามีคุณก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลนะ มันสามารถที่จะแบ่งปันเงินส่วนหนึ่งเนี่ยจ้างแม่บ้านฟรีแลนซ์เข้ามาช่วยทำความสะอาดเป็นบางช่วงได้ไหมนะคะ มันสามารถแก้ปัญหาตรงไหนได้หรือเปล่า อย่าเก็บอัดอั้นความรู้สึกกดดันไว้ในใจนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ ชอบเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ แล้วพอถึงเวลาที่ระเบิดลงอ่ะ มันไปลงเรื่องอื่นด้วยไง มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว มันทำให้คุณเก็บสะสม แล้วคุณก็ไปคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็ออกไปเป็นพลังลบให้กับสามีคุณ แล้วสามีคุณก็จะเมินหน้าหนี แล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังของครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรให้แก้ทีละจุดค่ะ คุยกันด้วยเหตุและผลไปเป็นเรื่องๆนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์จนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ June Nanapas สวัสดีค่ะ